ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมส้มบ่าวโตดนะพี่น้องเซโน Channel เนาะ วันนี้บ่าวโตดก็มี เวลาว่างๆเลยพี่น้องก็เลยว่ายังบ่เคยทำคอนเทนต์ไหนจักเทื่อพี่น้อง คอนเทนต์ที่ เริ่มแรกในการทำ YouTube เลยพี่น้องว่า มาถึงปัจจุบันมันเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปเก่าๆตอนที่ยังเฮ็ด YouTube บ่เป็นพี่น้องยังที่ เรียนรู้เนาะตอนนั้นกำลังเรียนรู้เลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวบ่าวโตสิมาทำการพา พี่พี เอฟ ซี ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะในก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อ่า พี่น้อง เริ่มแรกก็บ่าวโตก็ ไปทำงานนำ ในเฮือนเอื้อยอ้นก็เด้อพี่น้องตอนนี้ก็ ในเฮือนเอื้อยอ้นนะพี่น้องตอนนี้ก็ไปทำงานในเฮือนเอื้อยอ้นแล้วก็ เก็บเงินเด้อพี่น้องก็ ก็เลยตอนนั้นกำลังเรียนจบเนี่ยพี่น้องเรียนจบ จบมเจ็ดเด้อพี่น้อง เรียนจบมเจ็ด แต่ก็ ยังคิดอยู่ว่ากำลังเลอยู่พี่น้องว่าตอนนั้นว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่อยู่ไทยบ่ว่าพี่สาวเพิ่นก็ว่า มีงานอยู่ช่วงหนึ่งเด้อพี่น้องบ่ตัวกำลังจบมเจ็ดเนาะ ก็บ่มีเงินเรียนต่อแน่พี่น้อง แต่ก็ประสบกับอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่ชายกาหน้าเพิ่นก็บอกว่า ไปไปเฮ็ดงานซอยแหน่กับช่างเป็ดแหละพี่น้องไปเฮ็ดงานรายวัน วันละร้อยบาทนี่แหละร้อยกว่าบาทพี่น้องก็ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะไปเฮ็ดงานเทพื้นเพิ่นว่าเทพื้นกับตั้งเสา ใกล้ๆแหละเพิ่นว่ากายปั๊มน้ำมันไปหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า เอา ไปเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง สิเป็นจั่งใดเนาะ อ่าพี่น้อง บ่โตดก็ได้เริ่มมาเลยเด้อพี่น้องก็ได้เฮ็ดอยู่เรือนได้อ้นเลยพี่น้องก็บ่รู้ว่าเรือนยูทูบเบอร์ดอกพี่น้องครั้งแรกเนาะก็ เฮ็ดไปแล้วว่ะ ตามที่บ่โตดเบิ่งว่าเขาถ่ายหยังเด้พี่น้องว่าเขาถ่ายคลิป <laughs> เขาถ่ายคลิปหยังกันเด้ว่ะ บ่โตดก็เป็นคนอายกล้องนี่เด้อพี่น้องช่วงนี้นะ แบบบ่มักถ่ายหน้าตัวเองนี่เนาะ อ่าพี่น้องตอนนี้ก็ ตอนนี้แม่นเทพื้นในในเรือนเอื้อยอ้นเด้อพี่น้องเฮ็ดเรือนเพิ่นแล้วแล้ว เทพื้นในในเรือน เทในในเรือนแหละ ก็เอื้อยอ้นเพิ่นก็ ย่างมาสอบถามเด้อพี่น้องว่า ไผเพิ่นว่าไผสนใจสิเฮ็ด YouTube แหน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าไผสนใจสิเฮ็ด YouTube แหน่ช่วงนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้แหละ บ่โตดก็ มีการสอบถามเอื้อยอ้นเด้อพี่น้องช่วงนี้ว่า บ่เอื้อยเวลาเจ้าถ่ายแหละ จะถ่ายรูปถ่ายคลิปไปแหละ มันได้เงินนำแบบใดพี่น้องบ่โตดก็ถามเนาะ ตามประสาอยากรู้แหน่พี่น้องวัยรุ่นนี่เนาะก็ อยากรู้แหน่ เอาแล้วก็ว่าถ่ายคนเบิ่งหั้นแหล้วล่ะว่ะ เบิ่งเลยครับเราสิได้เงินในส่วนใดพี่น้องบ่โตดก็ว่าแบบนี้เนาะ เราสิได้ในส่วนใดเงินนี่เนาะ ก็ยังบ่อยากรู้แหน่เด้อพี่น้องก็ เริ่มมาเฮ็ดงานนำเอื้อยอ้นแหน่พี่น้องช่วงนี้เนาะ ก็เบิ่งไปตามต่อไปพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็อยากอายๆแหน่เด้อพี่น้องครับอาหลังเพิ่นช่วงนี้ก็ นั่นแหละเนาะก็บ่อยาก บ่บ่าวโตดก็บ่ได้คิดดอกว่าสิเฮ็ด YouTube เด้อพี่น้องช่วงนี้นะ ก็เฮ็ดงานไปก่อนบ่าวโตดก็ เก่งเด้อพี่น้องแต่กี้นี่เก่งเรื่องเฮ็ดงาน นะแล้วก็เป็นช่วงหนึ่งพี่น้องบัดนี้ช่วงที่ตอน บ่าวภาพเพิ่นเริ่มเฮ็ด YouTube ก่อนพี่น้อง เพิ่นเริ่มเฮ็ด YouTube ก่อนแล้วก็ ส่วนบ่าวโตดแล้วมาหาพี่ชายกาน่าพี่น้องพี่ชายกาน่าเพิ่นก็ คบกับเอื้อยอ้นใหม่ๆเด้อพี่น้องช่วงนั้นเนาะ แล้วก็เป็นกระแสแหน่พี่น้องเป็นกระแสนำพี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นนั่นแหละก็ เป็นกระแสนำพี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า โอ้คือบ่เปิดช่องให้น้องแหน่ไปดิหั้นนะพี่น้องแบบว่า พอมีรายดอกรายได้หั้นแหละ ตามที่บ่าวโตดก็ อายแหละพี่น้องก็ยังบ่ได้อยากมั่นใจปานใดในการเฮ็ด YouTube เด้อพี่น้องส่วนน่ะเนาะ ก็ไปกับบ่าวภาพพี่น้องก็บางเทื่อก็เป็นมือกล้องให้เพิ่นนำบ่าวโตดก็ถ่ายนำพี่น้อง ตอนนั้นช่วงนั้นยังแม่น ยังบ่มีโทรศัพท์เด้อพี่น้อง โทรศัพท์บ่มีพี่น้องช่วงนั้นเนาะก็ หน่วย เจ สอง พี่น้องถ่ายมันก็บ่ได้เลยเนาะมันบ่แม่นหน่วยราคา สามสี่พัน บาท เจ สอง พี่น้องราคาพันกว่าเองมันถ่ายคลิปบ่ได้กล้องก็บ่แจ้งพี่น้อง ก็เป็นช่วงหนึ่ง ช่วงนี้แม่น บ่าวภาพ ชวนไป สอบถามเลยพี่น้องเฮือนได้อ้นเนาะว่า ไปหาคำปรึกษาแหละเรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วเพิ่นว่าอยากเข้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ พี่น้องว่าโฆษณาเข้าแล้วอะนะพี่น้องเพิ่นก็ดีใจเด้อช่วงนี้เพิ่นก็ว่าไปสิพาไปนำพี่น้อง ก็ไปเล่นนำช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวเด้อพี่น้องช่วงยามหนาวเนาะ ก็หว่างปีปีหลังนี่แหละพี่น้องหว่าง ปีหลังนี่แหละ ช่วงนี้นะ ก็ ช่วงนี้แม่น บ่าวภาพเพิ่นชวนไปเด้อพี่น้อง <laughs> ก็ไปกับเพิ่นเนาะ อยากอายๆกล้องเด้อพี่น้องช่วงนี้ <laughs> ก็บ่มั่นใจตัวเองแน่พี่น้องก็เราบ่เคยเล่นโทรศัพท์เนาะบ่ได้สู่เล่นโลกออนไลน์ส่วนมากเฮ็ดแต่งานพี่น้อง เน้นเฮ็ดงานนะบ่าวต้น อ่ะก็มาฮอดเรือนได้อ้นเลยเด้อพี่น้องช่วงนี้ ก็อายๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ อายกล้องแล้วบ่าวภาพถ่ายก็ ปิ่นหน้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อายแล้วพี่น้องช่วงนี้แม่น ยังบ่มีความกล้าเด้อพี่น้อง อ่าก็แม่น พี่ชายกาน่าเพิ่นก็ให้นั่งเล่นเป็นหมู่นำพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายคลิปว่าน้องชายมาเยี่ยมยามนั่นแหละพี่น้องก็มันเป็นกระแสแน่พี่น้องเนาะ กระแสตอบรับแน่ทางเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ลึงหน้าเพิ่นก็ว่าเป็นน้องพี่ชายกาน่าเนาะมันก็เป็นกระแสนำพี่น้องช่วงหนึ่งเนาะ บ่าวโตดก็เริ่มมีพี่ๆ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เริ่มรู้จักมาแต่นั้นแหละพี่น้องแล้วก็นี่แหละไปต่อมาก็ไปกินมะขามเด้อพี่น้องบ่าวภาพเพิ่นพาอลังแล้วก็บ่าวโตดไปกินมะขามพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคลิปสั้นๆเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดคลิปจักเสียงดนตรีหยังแหละพี่น้องแบบคือสิตีกันนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะอืมบ่าวโตดก็บ่ได้คิดดอกว่าสิเฮ็ด YouTube พี่น้องก็แบบหลายๆคนบอกแหน่ก็ไปเบิ่งนำแหน่พี่น้องว่าเฮ็ดแหม YouTube ว่าพอพอได้อยู่ได้ว่ะอ่าบ่าวโตดก็เริ่มเฮ็ดเด้อพี่น้องช่วงนี้เนาะเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเฮ็ด YouTube ดำคลิปเดียวสองคลิปนี่แหละคลิปกินมะขามอ่าแล้วก็บ่ภาพพี่น้องมื้อต่อมาก็นานเติบเลยพี่น้องเพิ่นก็ชวนกินมักยมพี่น้องเนาะช่วงนั้นกำลังมักยมหลายเด้อพี่น้องก็อยากอายๆกล้องแหน่แต่ก็ก็บ่คิดเด้อพี่น้องว่าสิได้มาเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะกินมักยมแล้วก็จุดเน้นหนักๆก็คือผู้ติดตามพุ่งช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือไปบ้านพ่อใหญ่พงเด้อพี่น้องเป็นกระแสเนาะคือวันที่ คิ เอส อะไรพี่น้องเพิ่นไปถ่ายคลิปพี่น้องเนาะตามช่วงนั้นจะเป็นช่วงยามหนาวเพิ่นไปถ่ายคลิปสามพ่อลูกอะไรพี่น้องเพิ่นเพิ่นอยู่กันอย่างใดเนาะน้องพรน้องทองอะไรพ่อใหญ่พงคือบ่าวโตดไปเฮ็ดบ้านซอยเพิ่นพี่น้องไปมุงหลังคาอะไรพี่น้องไปแบกไม้แบกนั่นแบกนี่แหละพี่ชายกันหน้าเพิ่นก็ชวนไปเนาะก็พากันไปพี่น้องก็เป็นช่วงหนึ่งนั่นแหละช่วงนั้นบ่าวโตดกำลังผู้ติดตามพุ่งเด้อพี่น้องวิวกำลังสูงพี่น้องแต่ก็เสียใจหลายพี่น้องช่วงนี้เข้าบ่ได้เลยเข้าช่องเก่าบ่ได้พี่น้องเนาะก็มีแต่บ่าวโตดมา reaction เอาในคลิปของบ่าวภาพของพี่ชายกันหน้าของไอ้อ้นเด้อพี่น้องจุดเริ่มต้นในการทำคลิปเนาะอ่าแล้วก็มามาเฮือนบ่าวภาพเด้อพี่น้องแล้วก็บ่าวภาพก็เริ่มมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนทางฝั่งไทยแหละพี่น้องทางต่างประเทศนั่นแหละเพิ่นก็ได้มีความช่วยเหลือเนาะเฮ็ดเรือนครัวบ่าวภาพพี่น้องบ่าวโตก็มาซอยช่วงหนึ่งแล้วก็เริ่มพี่น้องเริ่มรู้จักหลายเติบเนาะพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนก็เริ่มรู้จักพี่น้องก็เริ่มเรื่องหน้าแล้วเนาะบัดนี้ ช่วงนี้บ่าวโตด เฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดช่องแล้วก็เริ่มมีรายได้แล้วพี่น้องตอนนี้นะ แต่บ่าวโตดก็ข้ามไปเลยพี่น้องข้ามเป็น ขั้นเป็นตอนเลยเพราะว่า ถ้าว่าช่องเก่าบ่าวโตดยังอยู่เนาะถ้าว่าเห็นดึงข้อมูลมาได้แบบคลิปวิดีโอเก่าๆอะไรพี่น้องก็สิมาเฮ็ดทำการให้เบิ่งใหม่นั่นแหละแต่มันยังบ่ได้พี่น้องมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็เลยมาเอาเป็นขั้นเป็นตอนเนาะพี่น้องว่าจุด การเติบโตของคลิปบ่าวโตดเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ ก็คิดบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเฮ็ด YouTube พี่น้องก็ เฮ็ดเลยพี่น้องเนาะมันก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนนั่นแหละ เพิ่น ให้กำลังใจพี่น้อง คอมเมนต์มาแล้วว่าอยากให้มีรายได้พี่น้องเห็นเฮ็ดงานก่อสร้างเบิ่งมันพอได้เพิ่นว่าพี่น้องเป็นลูกน้องเขาเนาะ อ่าตอนนี้ก็พี่ชายกะน้าเพิ่นก็ ชวนเด้อพี่น้องไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานข้างๆบ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นจ้าง หยังก็ตั้งเสาเออเทเสาอะไรพี่น้องพี่ชายกะน้าเพิ่นเทเองเด้อพี่น้อง เทเสาแล้วก็ ตั้งอันนั้นแหละพี่น้องเสาโครงโครงเหล็กนะพี่น้องวางโครงเหล็กแล้วก็ มุงอันนั้นเลยกระเบื้องเลย คือมาซอยกันกับพี่ชายกะน้าเพิ่นพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็ ดีใจเด้อพี่น้องกำลัง แบบมี เอฟ ซี แหน่บางคนเพิ่น เพิ่นเป็น เอฟ ซี พี่ชายกาหน้าแหน่เพิ่นแนวเพิ่นว่า อยากให้มาเฮ็ดเรือนให้แหละพี่น้อง เห็นในคลิปว่าเฮ็ดเรือนก็ว่าให้มาเฮ็ดแหน่เพิ่นว่า ตามคนรู้จักกันแหน่ใกล้กันแหน่แหละพี่น้อง เลยมาเฮ็ดนำพี่ชายกาหน้าเพิ่นก็มี สร้างเด่นนำแล้วก็บ่าวภาพเด้อพี่น้องซอยกันเฮ็ดนั่นแหละ ก็หลังนี่เกือบตกประมาณสองเดือนเด้อพี่น้องหลังนี่ถือว่าใช้เวลา นานเติบพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเทเทเสาเองเด้อพี่น้องเทเสาน่ะเองนั่นแหละมันบ่แม่นว่าเสาแบบสำเร็จรูป เทเอาเองเนาะ อืม อ่า ก็คือตอนนี้ก็ บ่าวโตดก็เริ่ม มีผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและก็ หลายๆคนที่ช่วยเหลือบ่าวโตดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโตดก็เริ่มเป็นที่รู้จักของ ทองของอะไรแหละพี่น้องของบนโซเชียลนี่แหละ ก็เริ่มมีคนรู้จักหลายแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทั้ง ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ ช่วยเหลือพี่น้องในการ เปลี่ยนหลังคาบ้านเนาะพี่น้องบ่าวโตดไปรีวิวบ้านนั่นแหละเพิ่นก็เห็นใจว่าฝนตกหัวพี่น้อง ก็คือเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเนาะ ในการเปลี่ยนหลังคาใหม่พี่น้องก็ตกประมาณหมื่นปลายพู้นใดพี่น้องเอ้ย สามล้านกว่าสาม สามร้อยเกือบสี่ร้อย ยู เอส เอ พู้นแหละพี่น้อง เพิ่นช่วยเหลือเนาะ ช่วยเหลือแล้วพี่น้องเฮ็ดหลังคาใหม่เลยเพิ่นว่า เฮ็ดหลังคาใหม่เลยพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่าวโตดหาตอนหนึ่งบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ตอนที่กำลัง เริ่มทำบ้านนั่นแหละพี่น้องหาบ่เห็นพี่น้องตอนนั้นเนาะ ก็ จักอยู่ไสพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลัง เริ่มมุงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็เฮ็ดเรือนเลยแหละพี่น้องเอ้ย ก็มี พี่พี่สาวแหละพี่น้องอยู่ฝั่งไทยแหละเพิ่นช่วยเหลือ เพิ่นช่วยเหลือเฮ็ดเรือนใหม่ใส่ไม้เสื้อล่าใหม่หมดเลยเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อีกครั้งเนาะ ในการทำบ้านและพี่น้องก็ มีหลายคน พี่ๆ เอฟ ซี หลายคนที่ช่วยเหลือหลายอย่างพี่น้องเนาะ ก็บ่าวโตดก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะที่ ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวโตดเลยพี่น้อง เริ่มเฮ็ดบ้านเลยพี่น้อง ก็ตอนใดพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็มาจากบึงคะเนาะเด้อพี่น้องมาซอยแล้วก็อ้าอึ่งแฟมิลี่เนาะ แล้วก็ เออเฮ็ดเรือนครัวนี่แม่นบ่าวโตดริ้วกลับหลังเด้อพี่น้องแม่นเฮ็ดเรือนครัวแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่นผู้ใหญ่ใจดีจาก ประเทศอิหยังล่ะพี่น้องลืมประเทศแหละ เพิ่นอยู่ประเทศอิหยังก็ เพิ่นก็ช่วยเหลือพี่น้อง เฮ็ดเรือนครัวให้แม่ซีเพิ่นเห็นแม่ซี ลำบากแหละพี่น้องเห็นดังฟืนดังไฟแบบมันมีแต่มดนะนะพี่น้องเวลาบ่าวโตดเฮ็ดกินแหละเพิ่นเห็นใจเนาะ ก็ช่วยเหลือพี่น้อง ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อมันเพิ่นก็มีหลาย เอฟ ซี หลายคนพี่น้องช่วยเหลือคนละอย่างคนละอย่างเนาะ เพิ่นก็ช่วยเหลือในการเฮ็ดเรือนครัวนี่แหละพี่น้องตกเป็นพันเหรียญหมดเลยพี่น้องตัวนี้ เฮ็ดเรือนครัวแล้วก็ ซื้อที่นอนเนาะพี่น้องเนาะซื้อที่นอน สี่ชุดพี่น้องบ่าวโตดซื้อของบ่าวโตด ของเตา เตาอ้วนกับมังกรนี่แหละ แม่ซีกับข้าวหอมพี่น้องชุดหนึ่งเพิ่นนอนนำกันแล้วก็สร้างเด่น มีสี่ชุดเด้อพี่น้อง ของบ่าวโตดจะเป็นกัปตันอเมริกาเด้อพี่น้องสีนะ สีแดงพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่นซอยหลายอย่างให้พี่น้องก็คือ ซอยซื้อนั่นแหละพี่น้อง ตู้ซักผ้า ซอยซื้อตู้ซักผ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ บ่โตดหาช็อตหนึ่งบ่เห็นพี่น้องตอนที่ไปซื้อ ตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะก็มีพี่สาวอีกคนนึงนั่นน่ะก็เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ช่วยเหลือบ่าวโตดมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวคนน่ะก็ บ่าวโตดก็หาคลิปเก่าบ่ได้พี่น้องคลิปเก่าบ่ได้เนาะที่ จะมา reaction และกลับคืนเนาะมาให้เบิ่งภาพหลังพี่น้องความทรงจำเก่าๆ ที่การเจริญเติบเติบโตในคลิป YouTube ช่อง YouTube ของบ่าวโตดเลยพี่น้อง ก็หาบ่เห็นเด้อพี่น้องแต่ก็บ่าวโตดเว้าคร่าวๆไปก็ ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปก็ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ พาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องอันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตดเซโน Channel เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าช่องเก่าเฮากู้มาได้เดี๋ยวบ่าวโตดสิทำให้เบิ่งใหม่อีกเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็อยู่ว่างๆก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องก็เลย มาไซเคิล <laughs> แม่นบ่ รี มาเบิ่งความทรงจำและการเจริญเติบโตของบ่าวโตดเนาะพี่น้องเนาะการทำคลิปเนาะเพื่อสิมาถึงจุดนี้ก็บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง เพื่อสิมีห้องเป็นของตัวเองมีแต่ละอย่างมีแต่ละอย่างแหละพี่น้อง ก็คือ ที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอ่ะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย